สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตการแข่งขันลีกนอกของนักตบสาวไทยกันนะครับ โดยเพจของซาริเย่ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่า รายการถ้วยแรกที่ซาริเย่จะเริ่มลงแข่ง ก็คือช่วงวันที่ 21 22 และก็ 23 ตุลาคมนี้ครับ นั่นหมายความว่าสาวไทยของเราเพียวบิ๋มหลังจากที่จบชิงแชมป์โลก ซึ่งจะแข่งกันในวันที่ 23 ถึง 15 ตุลาคม จบรายการนี้แล้ว เพียวกับบิ๋มก็น่าจะต้องบินไปลีกตุรเคียทันทีนะครับ เพื่อร่วมแข่งขันให้ซาริเย่แล้วสาวไทยของเราก็เป็นตัวหลักด้วยครับ น่าจะต้องบินไปทันที ก็เอาใจช่วยสาวไทยนะครับ จบจากภารกิจที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องไปตุรเคียทันที สู้ๆนะครับสาวๆ